ในขณะที่นักกีฬาอีกกี่คนครับทั้งสนามงดใช้เสียงเพื่อให้สมาธิกับนักกีฬาครับ ขอบคุณครับ
Salah. Oh ya decak, ya decak. ชีมีการทำมือ แสะชีมาเป็นเนาะ
นี่ยังคงผ่านทางด้านของโอ้โหศรียะลาปัตตานีนะบังนะ
ครับ
เอาฮะยังอยู่ครับ
Tengok, tengok lagi tak. Saya tengok, ha, tengok tidak apa.
ยิงเพื่อ
Oh, lama.
ไปต่อครับ คุณตักครับลง
ยกให้เสียงนะครับให้สมาธิกับนักกีฬา
Dia baca apa lama? Dia baca apa lama? Mana? Ni ke? Ha ni ni. Hak kena Kok wi?
แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหเอายิงเข้าไปครับทางด้านของจอย
โอ้โหแม่ถามว่าลุ้นเข้าจะเป็นช้างเข้ามองอย่างไรครับ
เอาแล้วเตยิงไม่เข้านะครับทุกคน ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ2-1นะ
เก่งครับทีมงานบอกว่า
ถ้าลูกนี้
ต้องมาอีกครั้งหนึ่งนะบางนะ
ปากก๊อฟ
เตะยิงไม่เข้าเดี๋ยวเชิญมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นายกบอก
คนต่อไปครับของทางด้านพีระยาหมายเลข8
ปากก๊อฟ ปากก๊อฟ ปากก๊อฟสู้ๆนะครับลูกนี้ ปากก๊อฟสู้ๆนะครับลูกนี้ มือให้ปากก๊อฟเลยครับโอ้โหบักลาครับบักลาครับ
ดีเหมือนกัน
ไม่เสียแรงที่พี่เลี้ยงไก่ยอเองไปนะฟัง มา
ช้างวีพีเลยยืนข้างก็ชอบเลยนี่ ฮะอ๋อแต่ของเพลงเหรอ
เข้านะครับเข้านะครับ เข้านะครับเข้า เข้าเข้าเข้า เข้าครับ ทางปัตตานี ปากกอบสู้ๆนะครับปากกอบ
เอาละครับส่งทางด้านของนาทีนะเตะมาสุด
กอบ สู้ๆกอบสู้ตาย กอบสู้สู้ สวยครับ
ไม่ทันทำงานแล้ว เอาคดี พลิก
คดีพลิกแล้วนะครับถ้าลูกนี้เรายิงเข้า
ผับ ได้หมายเลข
นี่ ลูกชายลูกชายที่น่ารักจังเลยครับ
สาธุ คานจ๋า
พี่ป๊อกคนนี้มาด้วย
คานจ๋าเสาจ๋าจงหลบให้แตงกิ้วด้วยนะคะ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่ย่า จง หลบให้แตงกิ้วด้วยนะคะ สวยงามนะครับโอ้โหปรบมือ thank you นะครับ โอป้าแตงครับ
ขณะนี้ครับตอนนี้ครับ ชัยลูกมัน เจดกนะครับ
ตอนนี้สกอร์5-6แล้วนะครับ
ผู้ซ้อมประจำสนาม
ลูกนี้ถ้าไม่เข้า
ถ้าไม่เข้า
ต้องเข้าอย่างเดียวเพื่อต่อลมหายใจครับ เข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้าครับ ขอวัดกันครับจุดโทษลูกนี้
เข้านะครับโอ้โห ปรบมือให้เขาหน่อยครับปรบมือปรบมือยังอยู่ยังอยู่ ครับเสมอ6-6แล้วนะครับ เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า
ลูกนี้เข้าหรือไม่เข้า
4,400แล้วครับ คนดู 4,000 ช่วยรับโทรศัพท์ผมด้วยนะครับเผื่อผมทำโทรศัพท์ร่วง หน้าจอผมแตกไปหลายรอบแล้ว <laughs> หมายถึงฟิล์มนะครับ ไม่ใช่หน้าจอ เรียบร้อย ชนะนะครับหมอนทองวิทยาเอาชนะไปได้7-6นะครับโอ้รวมลูกโทษนะครับเสมอในเกม 3-3 แล้วก็ดวลจุดโทษชนะไปรวมทั้งหมดนะครับ
แฟนบอลอยู่กับที่นะครับขอความร่วม